สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีกัน ก่อนอื่นเลย เราเลยมานะคะ จะเจอไทยเดนมาร์ก ขอแวะ จิบกาแฟและโกโก้แป๊บหนึ่งนะคะ ลืมถ่ายเลยอะค่ะ ได้มากๆเลย เราไปต่อกันที่โรงแรมนะ อันนี้จะเป็นส่วนของในห้องแล้วนะคะ โรงแรมที่เรามาพักวันนี้ก็คือ Bay Window at Sea Hotel นะคะ มาดูภายในบรรยากาศในห้องกันก่อนนะคะ อันนี้จะดูรกๆนิดนึงนะ เพราะว่าเราเอาเสื้อผ้าเรามาวางกันแหละ อันนี้ภายในห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมีตัวอาบน้ำ เป็นฝักบัวอาบน้ำนะคะ แล้วก็ชักโครกโอเค มีผ้าขนหนูให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไป เราจะพาไปดูข้างในนะ ตามมาเลย ข้างในก็จะเป็นที่นอน นะคะ 1เตียงใหญ่นะ ของเราจะเป็นโซนห้องด้านล่างนะคะ ติดกับสระว่ายน้ำ อันนี้เราก็จะมีชา ให้กับเราด้วยนะคะ มีน้ำร้อน มีน้ำเปล่า2ขวดให้ ดูซิมีอะไรบ้าง ก็จะมีตู้เย็นให้สำหรับแช่แข็ง แช่น้ำเย็นเราซื้อ มาใส่ได้เลย อันนี้จะเป็นตู้นะคะ มีตู้เซฟให้กับทางเราด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ ของผู้มาพัก มีทีวี ความสะดวกสบายครบครัน แล้วก็ข้างนอกของเราจะเป็นติดสระเลย เราอยู่ห้องโซนด้านริมเลยนะคะ ข้างนอกลมแรงมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟา เบสไว้นั่งเล่นนะคะ สามารถเปิดผ้าม่านดูวิวด้านนอกได้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สระว่ายน้ำ สะอาดสบายตา ที่พักก็สะอาดสะอ้านค่ะ ห้องกว้างขวางไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแคบ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวกระจกนะคะ ล้อมรอบเลย เราอยู่ห้องโซนด้านริม ติดกับทะเลเลยค่ะ นี่ก็จะเปิดได้นะ นี่ โอ้ ดูลมสิคะ เย็นมาก อากาศเย็นสบายค่ะ พากันไปดูต่อด้านนอกนะคะ นี่สระของเรา นี่น้อง pokpong ค่ะ พี่ pokpong กำลังว่ายน้ำชอบมากเลยค่ะ เล่นไม่เลิกเลยค่ะ ดีใจที่ได้มาเที่ยวทะเลนานนานทีเราจะได้มาเที่ยวด้วยกันนะคะ ดูลมสิคะเพื่อนๆ ลมเย็นมากเลยค่ะ
แต่ว่าไม่ไปดูน้ำค่ะ เอามา
แม่แอบขำค่ะ pokpong บอกว่าเดี๋ยวไว้เท้าหมาให้ดูนะครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ เราถ่ายรอบๆตัวสระน้ำมาให้ ช่วงเย็นแดดก็จะร่มนิดนึง อันนี้จะเป็นตัวสไลเดอร์ค่ะ พี่ปกป้องเล่น ไม่รู้กี่ชั่วโมงกี่รอบค่ะ คุณแม่นับไม่ถ้วนกันเลย ในสไลเดอร์เขาจะมี2อันนะคะ อันนี้จะเป็นสไลเดอร์ตัวใหญ่ เมื่อกี้จะเป็นสไลเดอร์โค้งนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆนะคะ มีเด็กๆมากัน3คน ใครก็ไม่รู้นะ เราเพิ่งมาเป็นเพื่อนกันเมื่อกี้นั่นแหละ เล่นกันสนุกกันเลยทีเดียวเชียวช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ฝากเก็บตกรูปสวยๆไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าอยากมาพักที่นี่ มากันได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ถูกใจเด็กๆด้วย อยู่ติดชายทะเลชะอำเลย